สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตโถงฮีโร่ประจำเดือนกันยายนนะครับ ก็คือสำหรับโถงฮีโร่รอบนี้ก็จะเป็นการแจกราชาคนเถื่อนสี่ดาวธาตุแสงนะครับ ซึ่ง ตัวน้องเนี่ยก็ ดีมากๆเลยแหละ สำหรับใครที่ชอบเล่นคอนเทนต์ที่เป็น Siege War เนาะครับ โอเค เราไปดูรายละเอียดกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้จะเริ่มอ่าเริ่มเล่นได้ เริ่มเข้าโถงได้ก็คือ เริ่มตั้งแต่วันที่เก้า ถึงอ่าเก้า สิบสองนาฬิกาก็คือเที่ยงเนาะจนถึงวันที่สิบเอ็ดกันยา เวลาเที่ยงคืนก็คือ ตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งของเราก็น่าจะลบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ลบหนึ่งหรือสองชั่วโมง โอเค วิธีการเข้านะครับก็คือเข้าไปที่ dungeon ไครอสเนาะแล้วก็จะมีโถงฮีโร่โผล่ขึ้นมาครับ ในการ เคลียร์โถงแต่ละชั้นเนี่ยก็จะได้ ชิ้นส่วน summon ครับชิ้นส่วน summon ก็คือ ยี่สิบห้า ชิ้น อย่างน้อยๆ เราก็ต้องลง สองชั้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ เจ้าราชาคนเถื่อนแสง หนึ่ง ตัว ซึ่งถ้าเราลงครบทั้ง สิบ ชั้น เราก็จะได้ทั้งหมด ห้า ตัวครับ โอเค ไปดูรายละเอียดน้องกันนิดหนึ่งเนาะไปดูรายละเอียดน้องกันนิดหนึ่งว่าเจ้าคนเถื่อนแสงเนี่ยมัน มันทำอะไรได้บ้างครับ น้องอยู่ไหนเนาะ ด้วยความที่น้องเนี่ย คนเถื่อนแสงเนี่ยเขาเขามี lead speed นะครับ lead speed ในเนื้อหากิวเนี่ยถึง ยี่สิบสี่ จึงทำให้คิดว่าน่าจะไปได้รับความเป็นนิยมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นคอนเทนต์ Siege War นะครับ แล้วก็ไปดู skill กันครับ ไปดู skill กันทีละ skill เนาะ skill ตัวนี้ก็คือโจมตีเป้าหมาย โจมตีศัตรูเพื่อทำให้เกจโจมตีเนี่ยกลายเป็นศูนย์ก็คือลดเกจ แถมทำให้ stun อีกสอง turn จากนั้นจะเข้าสู่สภาวะบ้าระห่ำเป็นเวลาสาม turn ในสภาวะบ้าระห่ำนี้ เอช พี สูงสุดจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูก็จะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นตัวทำ damage ที่แบบจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับ แล้วก็ ความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นจะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ เรียกได้ว่ากด skill นี้แล้วก็คือแบบ อย่างโหดนะครับ ทำ damage เป็นตัวทำ damage แถมยัง มี lead speed อีกก็เรียกว่าครบเครื่อง ครบเครื่องในตัวเดียวเนาะ ต่อไปก็โจมตีศัตรูด้วยขวานพิโรธพร้อมประทับตาศัตรูไว้สอง turn และเพิ่มแถบพลังโจมตีของคุณสอง turn เป้าหมายที่ถูกประทับตาจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ ก่อนที่จะกด skill สามเนี่ยเรากด skill สองก่อนนี่ก็ก็เรียกว่าน่าจะเก็บได้หนึ่งศพเลยแหละ เนาะ เรียกว่าปิด damage ได้ภายในตัวเดียวเลย แต่ทีนี้ก็ก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า อันนี้แล้วผมก็พูดในในอ่าในแง่คิดของผมเนาะครับ ต่อไป skill สุดท้าย skill หนึ่งเนาะโจมตีศัตรูด้วยขวานมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างเอฟเฟกต์ความเสียหายต่อเนื่อง ให้กับศัตรูหนึ่ง turn ก็คือแปะพิษอีกครับ นอกจากนั้นยังแปะพิษอีกครับ ซึ่ง ถ้าเราถ้าเรามามองดูกันเนาะครับสำหรับโดยส่วนตัวผมนะ ผมก็คิดว่าผมก็คงจะปั้นน้องแหละครับ เพื่อเอาไปลงคอนเทนต์ซีกวอล ครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับคำแนะนำก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ จะว่ายังไงดีก็เอาน้องมาครับ เก็บน้องไว้ สมมุติเราลงได้ สิบ ชั้น เราก็จะได้มา ห้า ตัวครับ เราก็อย่าไปกินน้องนะ ถ้าให้ครับถ้าถ้าให้ผมแนะนำก็คือเราอย่าไปกินน้อง เราอาจจะสมมติว่าเราบ้าคอนเทนต์ซีกวอลจริงๆ เราอาจจะปั้นสัก สองถึงสาม ตัว เราชอบเล่นซีกวอลจริงๆ เราอาจจะปั้นสัก สองถึงสาม ตัว เพราะว่าในบางโอกาสเราก็จะได้ใช้เนาะ โดยปกติเหมือนที่ผมบอกถ้าใครติดตามคลิปของไอ้ปวกเนี่ยผมก็จะแนะนำว่า เออถ้าเป็นมอนสี่ดาวเนี่ยอย่าไปกิน ให้เราทำไว้ ให้เราเก็บไว้เผื่ออนาคตเราได้ใช้ เราอาจจะปั้น หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว อันนี้ก็แล้วแต่คอนเทนต์อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่วิธีการเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่คำแนะนำจากผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาแนะนำแต่เพียงเท่านี้เนาะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่า เอ่อ อยากให้ทำคลิปอะไร อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถแจ้งเข้ามาในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ PowerPay Powerful Payment สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเติมเงินก็เลือกที่นี่ที่เดียวสามารถเลือกได้เลยครับ สำหรับวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ